안녕 여러분 สวัสดีค่ะ บี BaLaBee ค่ะ วันนี้เรากลับมากับคลิป reaction อีกแล้ว ซึ่งเราจะมา reaction เพลง Dynamite ของบังทันโซยดานเย้ซึ่งตอนนี้บีเข้ามาดูในรอบเปิดตัวเลยนะคะ ก็คือเขาเขียนว่าจะเริ่มอีก 60 วินาที ซึ่งตื่นเต้นมาก ระหว่างนี้เราไปดู reaction ของบีที่ reaction กับ teaser ก่อนค่ะ ไปค่ะ จะมา reaction Dynamite Official Teaser ของบังทันโซยดานเย้ก็เป็น teaser ตัวแรกนะคะที่ออกมาเนาะตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ตั้งตารอ MV นี้มากๆ เพราะว่ามันอยู่หลังวันเกิดบีแค่วันเดียวเท่านั้น โอ้ยตื่นเต้น ก็ teaser ตัวนี้นะคะ ความยาว 29 วิเท่านั้นนะคะ เราจะมาดู teaser กันก่อนและเราจะ warp ไปวันที่ MV ออกเลยค่ะ ไปดู teaser กัน อุ้ยสีสวยมาก โอ้ยไม่ผิดหวัง เฮ้ย โอ้ยดีมากอะทุกคน คือแบบเปิดมาสีสวยมากหนึ่งสีสวยมากสองเพลงเพราะมาก ก็แบบพวกเสียงพวกทำนองอะไรแบบเนี้ยดีมาก แล้วก็ท่าเต้นอะช็อตที่แบบเป็น pose ทีละคนอะที่แบบจึงตึงตึงมันน่ารักมากเลยอะโอ้ยแล้วก็รอบนี้สีผมทุกคนคือจีหมดเลยนะคะวีกลับมาทำผมสีบลอนด์แล้วบีชอบผมวีสีนี้มากๆ เพราะว่าตั้งแต่ช่วง DNA ที่ทำผมสีแบบเทือกๆเนี้ยวีสวยมาก แล้วตอนนี้วีก็กลับมาสวยอีกครั้งหนึ่งแบบว่า ทุกคนน่ารักมากเลยอะ MV ก็สีสวยมาก แล้วก็แบบวีชุดสีเขียวอันนั้นอะดีมากแบบยอมใจบิงฮิต <laughs> ก็ยังตื่นเต้นมากกลายเป็นว่าตื่นเต้นกว่าเดิม ตอนแรกคิดว่าดู MV แล้วจะแบบว่า เรียกว่าอะไรอะดูคิดว่าดู MV แล้วจะแบบว่า ได้แบบรู้อะไรนิดนึงเราจะได้ใจเย็นลง อยากดูมากกว่าเดิมอีกอะทุกคนตายแล้ว <laughs> ก็นะคะทุกคน มันสวยมาก ยังไงก็ warp ไปดู MV กันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ นั่นก็เป็น reaction teaser ของบีนะคะ แต่ตอนนี้คือตื่นเต้นมาก เฮ้ย MV จะออกแล้วทุกคน คือดู teaser แล้วรู้สึกแบบคาดหวังมากกว่าเดิมอีกแบบมันดีอะทุกคนทั้งเพลงทั้งแสงทั้งสี ทั้งคน ทั้งทุกอย่างองค์ประกอบแบบดีมากทุกคนก็เลยแบบตื่นเต้นมากตอนนี้จะมาแล้วจะมาแล้วทุกคนจะมาแล้ว มาดูพร้อมกันนะคะ โอ้ยตื่นเต้น ตอนนี้นะคะทอนเขียนว่ามีคนกำลังรออยู่ 640,000 แต่ก็อาจจะมากกว่านี้ก็ได้เราไม่รู้นะคะ กลัวอย่างเดียวคือกลัว YouTube ลบวิวอีกแบบเพลงออนคือแบบขอร้องทุกคนขอร้องนะคะ YouTube ค่ะ ว้าวไม่ตื่นเต้นรอบนี้เขามาแนวแบบ ช่วงยุค 70 ถึง 90 นะคะแบบว่าเป็นแนววินเทจนิดนึงแบบว่าดิสโก้ช่วงนี้เนาะ คนตื่นเต้นนะคือแบบ teaser มันเป็นแบบเพลงแบบแนวนี้มากๆเลยก็เลยแบบตื่นเต้น เฮ้ย ยังไม่มาเลยอะ เมื่อไหร่จะมา ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 10:58 นี่ ก็อีก2 นาทีแต่ว่าอุ้ยมาแล้ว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  อุ้ยนับมีความนับถอยหลังอะทุกคน อีก1 นาที 20 วินะคะทุกคน คนที่รอดูรอบเปิดตัวเหมือนบีมีใครตื่นเต้นบ้างไหมคะถ้าเกิดมีใครที่ดูรอบนี้เหมือนกันแล้วตื่นเต้นแล้วก็ ตั้งตารอเหมือนกันเนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ อีกแค่50 วิทุกคน ใครที่ไม่อยากดูช่วงนี้ก็สคิปข้ามไปได้นะคะ อีกแค่30 วิทุกคน วันนี้มีอันนี้ด้วยเห็นไหมสีม่วง <laughs> ใส่มาเป็น prop อีก10 วิ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ตื่นเต้นกว่าแบบเขาเดาปีใหม่กันทุกคน จิมมินหายไปเลยอะฉากเนี่ย เฮ้ยน่ารัก
'Cause I'm in the stars tonight.
มันมีความกินนมอ่ะ
So watch me bring the fire, set the night light.
โอ้โห
Shoes on, get up in the morning, cup of milk, let's rock and roll. King Kong, kick the drum, rolling on like a rolling stone. Sing song when I'm walking home, jump up to the top of the brown. Ding dong, call me on my phone, nice tea, and I get my ping pong. This is dead heavy, can't hear the bass, boom, I'm ready. Life's sweet as honey, yeah, this beat chain like money. Disco all alone, I'm into that, I'm good to go, I'm diamond, you know I glow up. Hey, so let's go. 'Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Hey,
เฮ้ย
shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa. Bring a friend, join the crowd, whoever wanna come along. Word up, talk, talk, just move right up the wall. Day or night, sky's the light, so we dance to the breakdown.
โอ้ย วีสวยมาก
Ladies and gentlemen, I got the medicine, so you should keep your eyes on the ball.
โอ้ยป่านำ
This is getting heavy. Can you hear the bass? Boom, I'm ready.
โอ้ยพี่ ก้า
Life is sweet as honey. Yeah, this bitch chain like money. Disco all alone, I'm into that. I'm good to go, I'm down. You know I glow up. And let's go. 'Cause I'm in the stars tonight.
โอ้ย
So watch me bring the fire, set the night light.
โอ้ย
Shining through the city with a little funky soul.
โอ้ยวีชุดเนี้ยหล่อมากอะทุกคน
Light it up like dynamite. Whoa.
เฮ้ยพี่จิน
Life is dynamite.
กุกวี
It's dynamite. Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa.
โอ้ยกุกกี้โอ้ยน่ารัก โอ้ยน่ารัก
Dynamite.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้ากุ๊กหล่อมากโอ้โหวี ไม่เบาเลยทุกคน
'Cause I'm in stars tonight. So watch me bring the fire, set the night alight. Shining through the city with a little fucking soul. Light it up like dynamite. This is
โอ้ยสีสวยมากอ่ะโอ้ยสีสวยมาก
So watch me bring the fire, set the night alight. Shining through the city with a little fucking soul. Light it up like dynamite.
โอ้ยสีสวยมาก โอ้ยน่ารัก น่ารักอ่ะ Dynamite เฮ้ยทำอะไรอะวีโอ้โหมีความแบบหยิบแว่น น่ารัก ทุกคนมันน่ารักมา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 กเลยอ่ะ เฮ้ย ทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะเริ่มพูดจากตรงไหนคือที่ MV นี้นะคะออกวันที่21สิงหาแต่ว่าเวลาเนี่ยปกติแล้ว MV เกาหลีจะออกประมาณ 4 โมงเย็นหรือ 4 ทุ่มไปเลยแต่ว่าครั้งนี้เพลงนี้นะคะ Dynamite ของ BTS ออก 11 โมงของประเทศไทยเนาะของที่เกาหลีจะเป็นตอนบ่ายโมงที่บีรู้มาคือเขาตีตลาดอเมริกานะคะมันก็เลยออกเวลาเร็วขึ้นมาจากปกติ เพราะว่าคนที่ฝั่งนู้นเนาะเขาจะได้ดูด้วยซึ่งบีไม่ได้คิดมาก่อนเลยว่ามันจะเป็นเพลงที่ร้องภาษาอังกฤษทั้งเพลงคือทุกคนมันเป็นเพลงที่ร้องภาษาอังกฤษทั้งเพลงทั้งเพลงไม่ว่าจะร้องจะแรปอะไรก็ตามคือที่ตอนแรกอึ้งไปอ่ะเพราะว่าท่อนจงกุกเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยแล้วบีก็แบบรอท่อนคนอื่นอาจจะมีภาษาเกาหลีแต่แบบไม่มีเลยทุกคน한국어없어요คือแบบ แล้วมันดีมากทุกคนขนลุกอะไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหมอะแต่มันขนลุกจริงๆอะแบบโอ้เนี่ย เห็นปะ โอ้ไม่เห็นหรอกมั้งแต่แบบขนลุกจริงแบบ เฮ้ยทุกคนมันขนลุกอะเอ้ยคือมันดีมากอะทั้งสีทั้งฉากทั้งแบบมุมกล้องคือดีหมดเลยอะแบบ เฮ้ยคือแบบยอดเยี่ยมสุดยอดสุดปังมากๆบิงฮิต เอานิ้วโป้งไป2นิ้วค่ะบางทันก็เก่งมากทำได้ดีมากแบบทุกคนร้องภาษาอังกฤษออกมาได้โอเคเลยแบบแล้วแบบเพลงมัน smooth มากอะทุกคนเป็นเพลงที่ฟังได้ทั้งวันอะฟังแบบฟังวนไปเลยไม่เบื่อแน่นอนอะแบบโอ้ ทุกคน ไม่มีคำอะไรจะอธิบายได้อะคือมันเป็นความรู้สึกที่แบบลึกๆอยู่ข้างในคือขนลุกไปหมดแล้วว่าจงกุกหล่อมากทุกคนหล่อมากทุกคนหล่อมากมากมากไม่มีใครเบาให้ใครเลยแล้วก็ไม่เบาให้อาร์มี่ด้วย ถ้าดูคลิปนี้แล้วหัวใจวายตายไปจะทำยังไงคะบางท่าน คือแบบดีมาก บางท่าน난 너무 좋아요 너무 좋아요 진짜 좋아요 완전 좋아요 사랑해요เฮ้ยมันเป็นเพลงที่ดีมากๆเลยอะทุกคนบีคิดว่าอันนี้น่าจะอยู่ใน list favorite song ของบีเลยปกติบีจะไม่ค่อยมี favorite song จะมีแค่แบบ playlist ที่แบบอินในช่วงนั้นใช่ป่ะแต่แบบเพลงเนี้ยมันใช่อะมันใช่มากๆเลยอะแล้วแบบทุกคนบีจะบอกว่าเพลงนี้ออกวันที่21สิงหาคมซึ่งอยู่หลังวันเกิดบีวันเดียวเองอะเมื่อวานนี้คือวันเกิดบีแล้ววันนี้คือเพลงออกแล้วเพลงก็คือแบบ บีชอบมากๆเลยอะรู้สึกดีมากๆรู้สึกเหมือนแบบได้รับของขวัญชิ้นพิเศษมากๆเลยก็อาจจะคิดไปเองแต่ว่าก็ขอให้ได้คิดไปเองสักหน่อยนึงเถอะค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆที่ทำเพลงดีๆแบบนี้ออกมาให้พวกเราอาร์มี่ทุกๆคนนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอาร์มี่หรือไม่ใช่อาร์มี่บีก็อยากให้ฟังเพลงนี้เพราะรู้สึกว่ามันดีมากเป็นเพลงที่ฟังได้เรื่อยๆและอย่างมันเป็นภาษาอังกฤษใครที่แบบ anti นักหนาเรื่องแบบเพลงเกาหลีอะไรเงี้ยมาฟังเพลงนี้นะคะแล้วคุณจะหลงรักศิลปินเกาหลีทันทีคือน่ารักมากมีความเป็นบังทันสูงมากแล้วแต่ละคนก็แบบ จะมี space ของตัวเองใช่ป่ะแบบว่าแต่ละคนว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยอุ้ยดีมากเลยอะแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาเก็บเขาเรียกอะไร detail อะดีมากตอนสุดท้ายที่วีเอาแว่นออกมาจากกระเป๋ากางเกงใช่ป่ะคือแบบเมื่อเช้าเนี่ยแบบพวกป้าๆที่บ้านบีอะเขาเพิ่งพูดกันว่ายุคเขาอะเอาหวีแบบเหน็บไว้ที่กางเกงแล้วแบบอันเนี้ยเปลี่ยนจากหวีเป็นแว่น get ป่ะคือมันแสดงว่าเขาต้องเก็บ detail แบบ กริบทุกคน ดีมากอะโอ๊ยไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะ ทุกคนมันดีมากไปฟังเยอะๆไปปั่นวิวเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปปั่นวิวกันแล้วค่ะหลังจากอันนี้นะคะก็ รู้สึกขอบคุณบังทานขอบคุณบิ๊กฮิตที่ตั้งใจทำเพลงออกมาให้ แฟนคลับทุกคนได้เห็นเนาะแล้วก็ขอบคุณบังทันมากๆที่ตั้งใจทำงานมากๆรู้ว่าเหนื่อยรู้ว่าท้อเนาะแต่ว่า ก็ยังแบบพยายามทำให้ดีขึ้นไปอีกดียิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกอะที่แบบคิดว่าบังทันอะมาไกลมากๆแล้วจากวงการเคป๊อปอะไรเงี้ยเหมือนแบบ ก้าวเข้าไปสู่ตลาดอเมริกาแต่แบบ ตอนนี้มันแบบมันไปไกลมากกว่านั้นแล้วอะทุกคนขนลุกแบบโอ๊ยขนลุกมาก <laughs> คือแบบบีอะรู้สึกภูมิใจในบังทันมากเพราะว่าบังทันอะเริ่มมาจากศูนย์แบบเป็นศูนย์จริงๆอะแบบค่ายไม่ได้มีรุ่นพี่วงไหนที่ดังมาก่อนไม่ได้แบบ มีใครคอย support มากขนาดนั้นเริ่มจาก ตึกจากค่ายที่แบบ แทบจะไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟแล้วทุกคนจนแบบวันเนี้ยเขาดันตัวเองอ่ะเขาทำให้ตัวเองขึ้นมาถึงจุดเนี้ยจุดที่แบบสูงสุดของวงการเคป๊อปแล้วก็แบบพูดได้เลยอะไรเงี้ยคือแบบดีมากอ่ะทุกคน ไม่รู้จะพูดว่าอะไรเลยอ่ะเราก็แบบก่อนหน้านี้บีไปอ่านอันนึงที่แบบวีเขาให้กำลังใจแฟนคลับใน Weverse ก็รู้สึกดีมากรู้สึกแบบเกือบร้องไห้ทุกคนคือรู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะเขาก็เหนื่อยมากแล้วแต่เขาก็ยังมาให้กำลังใจพวกเราเขายังรักพวกเราเขายังแบบเหมือนอยู่กันเป็นครอบครัวจริงๆอ่ะทั้งที่แบบไม่ได้อยู่ไม่ได้เจอหน้ากันแบบหมายถึงว่าเราไม่ได้มีความผูกพันกันเหมือนครอบครัวจริงๆเหมือนที่เราเจอพ่อแม่พี่ป้าน้าอาอะไรเงี้ยแต่ความรู้สึกความเป็นครอบครัวมันมีอยู่จริงอ่ะทุกคนคือแบบมันเป็นความรู้สึกที่ Amazing มากสำหรับบีแบบที่มีต่อบังทันอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเพลงนี้ดีมากจริงๆคือเริ่มจากเพลงจนตอนนี้ลามไปอะไรก็ไม่รู้ทุกคน ยังรู้สึกดีใจไม่หายเลยที่ได้เห็นเพลงเนี้ยคือเพลงมันสดใสมากรู้สึกว่าถ้าใครที่แบบ รู้สึก down ๆหรือว่าแบบเหนื่อยๆกลับมาจากที่ทำงานอะไรเงี้ยเปิดเพลงนี้ฟังเราน่าจะดีขึ้นน่าจะแบบ happy ขึ้นน่าจะแบบมีพลังมากขึ้นอะไรเงี้ย มันดีมากทุกคน ไปไดนาไมต์กันนะคะไปไดนาไมต์ YouTube กันค่ะทุกคนไปปั่นวิวกันค่ะทุกคนแม้ว่า YouTube มันจะลบวิวเราก็จะต้อง สู้ต่อไปนะคะขอร้อง YouTube อย่าลบวิวมันคือความพยายามและความตั้งใจของอาร์มี่ทุกๆคนจริงๆนะคะมันไม่ใช่การโกงหรืออะไรแต่ว่าไม่ทุกคนตั้งใจปั่นวิวมากๆจริงๆเพราะว่าเราอยากให้แบบบังทันได้สิ่งที่ดีที่สุดเนาะแล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาติดตามคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็รักเพลงไดนาไมต์แล้วก็บังทันไปพร้อมๆกับบีรักเพลงนี้รักวงนี้รักค่ายนี้ไปนานๆนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆมากๆที่มาดูคลิปนี้นะคะบีจะตั้งใจทำคลิปต่อๆไปให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็จะพยายามหาคอนเทนต์ใหม่ๆมา ให้ทุกๆคนได้ดูกันนะคะจะได้ไม่เบื่อกับการ reaction อย่างเดียวเนาะก็ขอบคุณมากนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะบ๊ายบาย 안녕 감사합니다 Thank you.